เรามาดูในส่วนของคลิปที่ 2 กันนะคะ หลังจากที่เราลงโปรแกรม BookMark นะคะ โดยมีตัว shortcut อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ อันต่อไปก็คือเราจะมาทำการอัปเดตตัว BookMark ตัวนี้นะคะ ก็คือคลิกตัวนี้นะคะ คลิกตัวลิงก์ตัวนี้เข้าไป พอคุณครูคลิกเข้าไปมันก็จะปรากฏหน้าอันนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปดูให้ดูใกล้ๆนะคะตัวหน้านี้นะคะจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ไฟล์ เวลาที่เราจะใช้ก็คือเราใช้แค่ 2 อันนี้นะคะ ก็คือ bookmark 2551.exe กับตัวถัดไปนี้นะคะ เรามาดูขั้นตอนกันเลยค่ะว่าเราทำยังไงกันนะคะ อันแรกก็คือขั้นตอนแรกครูคลิกคำว่า bookmark นะคะ 2551.exe คลิกเข้าไปนะคะ เครื่องมันก็จะทำการดาวน์โหลดนะคะ รอสักครู่ตอนนี้เครื่องทำการดาวน์โหลดได้แล้วเสร็จแล้วเราเข้าไปดูในส่วนของดาวน์โหลดนะคะว่ามันมาแล้วหรือยังตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์มาแล้วนะคะ เป็นรูปสัญลักษณ์ดอกบัวแบบนี้นะคะต่อไปอันถัดไปที่คุณครูจะต้องทำก็คือเข้าไปอ่านนะคะ เข้าไปอ่านก่อนอัปเดตโปรแกรม อันนี้เป็นการอัปเดตโปรแกรมนะคะ เราจะเข้าไปอ่านก็คือคลิกเข้าไปนะคะมาดูรายละเอียด เขาจะบอกว่าให้คุณครูไม่ต้องทำรีมูฟอะไรนะคะ ก็คือให้คุณครูเอาไฟล์อันเมื่อตะกี้ที่เป็นรูปดอกบัว เอาไปวางเก็บไว้อยู่ในไดรฟ์ C BookMark 2051 โดยให้วางทับไฟล์เดิมนะคะ มาดูวิธีการทำว่าเราจะทำกันยังไงนะคะไปดูนะคะ ก็คือเราไปเปิดในส่วนของดาวน์โหลดนะคะ ตอนนี้อยู่นี้แล้วนะคะ เขาบอกว่าให้เราอะค่ะนำไปเก็บไว้ในไดรฟ์ C นะคะ ในไดรฟ์ C ชื่อว่า BookMark 2551 นะคะ ก็คือเราก็เริ่มทำเลย เราก็เปิดไดรฟ์ C ตรงนี้นะคะ ไดรฟ์ C แล้วก็เลือกคำว่า BookMark 2551 นี่แหละค่ะเห็นไหมคะ เลือกมาแล้ว ทีนี้เราไปเอาไฟล์เมื่อตะกี้อะค่ะ ที่เราดาวน์โหลดที่อยู่ในดาวน์โหลดนี่แหละค่ะ คลิกตรงดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็เลือกอันนี้นะคะ BookMark ตัวนี้นะคะ อันที่เป็นดอกสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ทำวิธีการ Copy ไปวางได้เลยนะคะ ก็คืออาจจะคุณครูอาจจะทำวิธีง่ายๆ ก็คือคลิกแล้วก็ลากแบบนี้เลยค่ะ ลากมาวางตรงนี้ได้เลยแล้วก็ใส่ไป นี่ก็ถือว่าเสร็จแล้ว นี่คือการเราอัปโหลดโปรแกรม เพราะถ้าว่าคุณครูไม่อัปโหลดโปรแกรมเวลาเราเปิดมาปุ๊บ มันจะไม่เป็นปีการศึกษาณปัจจุบันนะคะ เรามาดูว่าได้แล้วหรือยัง ปิดไปแล้วก็เปิด นะคะ รอสักครู่ เห็นไหมคะ และตอนนี้เป็นปีปัจจุบันแล้ว ถือว่าคลิปที่ 2 เสร็จแล้วนะคะ